ไม่ได้น้อยใจบอยครับ แต่แค่แม่งเล่นใหญ่เกินไอ้เหี้ย ยิง ยิงไอ้เหี้ยยิงทีเดียวจะเป็นจะตายไอ้สัส แหม เวนเอ้ย จะเป็นจะตายก็เพราะเธอ ยิงนัดเดียวไอ้เหี้ย เจ็บมะมันเจ็บมะโดนยิงเนี่ยมันเจ็บมะ เหี้ยยิงนัดเดียวไอสัตว์จะล่ออาวุธกูหมดตัว พูดมาได้ พูดมาได้ ไม่รู้จักหนูเหรอคะคิดว่าหนูจะเอาจริงๆเหรอคะ มึงจะได้รู้ทนสภาพ มึง บ้าๆอยู่ๆมึงใครจะไปรู้ว่าใครคิดอะไรอยู่ตอนนั้น อยู่ๆตกลงวันนั้นอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีมาฆ่ามาเอาของกูหมดตัวทำไงไอ้เหี้ย เติมไปเท่าไหร่ ไอ้สัตว์กูไม่สนหรอกนะ ไอ้เหี้ยกูก็เก็บดิกูเก็บก่อนเลยอะ บ้าเหรอใครจะไปให้ของหายไปฟรีทำเหี้ยอะไรทำมาให้มึง ไอ้นี่ไง บ้าหรือเปล่า ไม่ผมไม่นั่นฟาใจตั้งแต่ตอนที่เขาไปฟ้องอาติแล้ว บอกว่ามายิงฟาอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเวอร์เกินชีวิตติดเวอร์อะ ชีวิตติดเวอร์เวอร์วังอะต้องการอะไรวันๆเหี้ยกูไม่รู้จะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นกูไม่เอาด้วยหรอก อยู่ด้วยไม่ได้ว่ะ กูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ชีวิตติดเวอร์วังอลังการ ไม่ไหววะไม่ไหววะ ขอไม่ยุ่งอุ้ยมันจะผ่านหาแม่มันไงวะไอสัตว์ไอเหี้ย ก็เหมือนตอนนั้นอะใครนะยิงไม่ได้ผมไม่ยุ่งเลยอะใครที่แบบเนี้ยจริงๆถ้าเกิดว่าบอสไม่เอามาคุยผมจะไม่ยุ่งไม่คุยกับเขาเลยนะเอาจริงๆผมไม่อยากคุยผมไม่อยากคุยกับพวกแบบนี้ ไม่ชอบเลยอะ คือผมไม่ชอบเลยแบบว่าอะไรนิดอะไรหน่อยแล้วแบบทำแบบ เหมือนตอนนั้นอะฮานะอะที่ยิงที่ผมยิงแล้วมาด่าผมอะผมไม่คุยเลยหลังจากนั้นอะคือ ผมมองคนเปลี่ยนไปเลยอะ คือถ้าเล่นไม่ได้แล้วมาด่ามาเหี้ยอะไรขนาดนี้ก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องยุ่งกับกูแค่นั้นแหละคิดแค่เนี้ยผมคิดแค่เนี้ยคือถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่เล่น ก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ยุ่งเลย จากแบบว่าปกติอะแบบผมจะไปเล่นด้วยผมไม่เล่นเลย ก็ผมมาไม่เล่นแค่นั้นแหละ จะอะไรจะอะไรอะ ผมไม่เล่นเว้ย เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นแค่นั้นแหละปกติเป็นคนเฮฮาอยู่แล้วครับผมเข้ากับคนได้ทุกคนอยู่แล้วถ้าเกิดว่า ไม่ไอ้นี่ใส่ผมอะไม่มาแบบ อะไรที่มันแบบเกินไปผมก็ไม่โอเคเหมือนกันอะ โอ้ยเฮียมันผ่านเยอะเกินเย็ดแม่ไอ้เฮียที่คนอื่นมันได้วะแล้วกูไม่ได้อะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียรหัสกูว่ากูรหัสกูเนี่ยเป็นเฮียอะไรสักอย่างและเย็ดแม่ nerf ตัวกูแน่นอนเลยไอ้สัตว์ เริ่มโมโหแล้วไอ้เฮียถ้ากูไม่ได้รอบนี้นะ มันต้องเกี่ยวดิไอ้เหี้ยรหัสนี้แม่งกูว่ารหัสกูแม่ง เปิดไม่ได้ของแน่เลยว่ะ ชัวร์เลยไอ้เหี้ยแม่งได้ยากเกินรหัสคนอื่นกูว่ารหัสเปอร์เซ็นต์แม่งต่างกันชัวร์เลย ไอ้คนได้มันก็ได้เอาได้เอาได้เอาไอ้เหี้ย แล้วพี่เอ็กเขามาฆ่ากูเมื่อวานตอนกูฟาร์มอยู่ไอ้เหี้ยแล้วไม่ชุบกูด้วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ให้หมอมาชุบกูเสียตังค์ฟรีเลย กูฟาร์มอยู่ของกูเฉยๆฆ่ากูตายไม่ชุบกูเลยฆ่าไม่ว่าไม่ชุบกูอีก พี่เอ็กอะ ชอบแกล้งอะ เริ่มน้อยใจแล้วด้วยไอ้เหี้ยของก็ไม่ได้เติมเข้าไปตั้งเยอะไม่รู้หมดไปจะล้านแล้วเนี่ยกับเซิร์ฟเขาเนี่ย ไม่ได้อะไรสักอย่าง ไม่เป็นเหี้ยอะไรชื่อไม่ขึ้นเลยเนี่ยไอ้สัตว์เย็ดแม่เริ่มไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นเลย ไอ้เหี้ยแม่